สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงมาอัปเดตข้าวนาปีนะคะ ตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ป้าแมงยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย รับรวงนะคะ ก็คือปุ๋ยหมากนั่นเองนะคะ ข้าวก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นธรรมดานะคะ ข้าวนาหวานนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นแซมขึ้นนะคะ ก็มีที่หนาแน่นบ้าง ไม่หนาแน่นบ้างนะคะ นี่ลูกชายก็ ตัดหญ้าคะนานะคะ คิดว่าตัดตัดหญ้าคะนาเสร็จเราก็จะ เริ่ม หว่านปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยรับรวงค่ะ ก็คงจะได้พอดีนะคะ นี่ก็ ที่ ยังไม่ได้ ให้ปุ๋ยนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยค่ะ ก็มีหญ้านะคะ มีหญ้าขึ้น แซมนะคะ ปีนี้ก็เหมือนทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้ป้าก็ เอาหญ้า <laughs> ค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นข้าว เป็นข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวเป็นข้าวเหนียวกขหกค่ะ ข้างบนสุดนู้นข้างบนสุด นวลถึงจะมีข้าวหอมมะลินะคะข้าวเจ้าค่ะ ที่ป้าแมงรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวกขหกนะคะ ก็เป็น ก่อนที่ จะ ให้ปุ๋ยรับรวงค่ะป้าแมงก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะว่าที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็มีหญ้าเยอะอยู่นะคะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ ก็ธรรมชาติด้วยข้าวนาปีก็รอฝนจากธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ตามฤดูกาลค่ะ รอน้ำตามฤดูกาลน้ำมาช้าหญ้าก็ขึ้นทันข้าวนะคะ ก็ทำไงได้เนาะมันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะฝนตกตาม ถูกต้องตามฤดูกาลหรือว่าจะแล้งนะคะ เราก็ต้องรับมือให้ได้นะคะ เกษตรกรค่ะ ดูท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ก็มีหญ้าผือด้วยนะคะป้าแมงเอาเอาออกไม่หมดมันก็จะเหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้ปรับได้นะคะ ก้าวข้าว ข้าวดีดก็มี เยอะนะคะ เหมือนกันค่ะป้าแมงเอาออกไม่หมดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ปุ๋ยนะคะ ตัดหญ้าคะนาเสร็จลูกชายก็จะให้ปุ๋ยรับรวงนะคะ ก็ไม่รู้วันไหนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นป้าแมงจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ดูนะคะอีกทีนะคะ จะมารีวิวข้าว หลังให้ปุ๋ยรับรวงนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับป้าแมงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ